โป๊ะเชะกลับเข้ามาเรียน OTO 5.0 บ๊อบบี้เข้าใจแก่นทุกอย่างบ๊อบบี้สามารถเขย่าแล้วก็จัดรวบรวมเรียบเรียงได้ มันเป็นข้อมูลที่จริงๆมันเหมือนเป็นสัจธรรม มันเป็นข้อมูลที่เป็นหลักเป็นแก่นอยู่แล้ว ที่เขาเอามาจัดให้ว่าคิดแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ พอเรา get เรามีความรู้ตรงนี้ เรามั่นใจว่าเราทำธุรกิจอะไรเราก็สำเร็จ สวัสดีค่ะบ๊อบบี้นะคะบ๊อบบี้หรือครูบ๊อบบี้นะคะทำ Expert Business ในเพจของครูบ๊อบบี้ค่ะ ทำงานในส่วนของรัฐวิสาหกิจทำงานเป็นหัวหน้างาน ที่คุมลูกน้อง 160 คนในส่วนของการเงินบ๊อบบี้ไม่มีปัญหา แต่พอตอนที่มาเป็นครูบ๊อบบี้อ่ะอยู่ใน Expert Business เรารู้แหละว่าการเขียน sales page หรือการทำคลิปทำอะไรเรารู้ขั้นตอนวิธีการทำแหละ ก็ทำดูแต่มันทำด้วยความไม่เข้าใจแก่น มันเหมือนลอยๆอ่ะทำก็ดีแต่ในความรู้สึกเราข้างในมันเหมือนลอยๆอยู่เพราะว่าเราไม่สามารถจับเรียบเรียงให้ประเด็นออกมามันว่ามันเป็น scope แบบไหน เราปั้นเพจเราควรจะเป็นไม่เป็นถั่วงอกนะ เราเป็นปลูกแบบนี้นะ เรามาเป็นผู้เชี่ยวเราไม่รู้เลย แต่เรารู้ว่าเรามาแก้ปัญหา แต่ไมล์เราถูกแล้วล่ะไมล์เรามาถูกแต่เราไม่รู้แก่น โป๊ะเชะกลับเข้ามาเรียน OTO 5.0 บ๊อบบี้เข้าใจแก่นทุกอย่างบ๊อบบี้สามารถเขย่าแล้วก็จัดรวบรวมเรียบเรียงได้ใน OTO 5.0 มันเป็นข้อมูลที่จริงๆมันเหมือนเป็นสัจธรรม มันเป็นข้อมูลที่เป็นหลักเป็นแก่นอยู่แล้วใช่แต่พี่เขาเอามาจัดให้ว่าคิดแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ แล้วเราก็โอเคยืนงงในดงออนไลน์ตั้ง6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยโอเคละพอเรา get เรามีความรู้ตรงนี้เรามั่นใจว่าเราทำธุรกิจอะไรเราก็สำเร็จ ไม่ว่าจะองค์กรที่ตอนนี้เราอีกขาหนึ่งที่เราเป็นหัวหน้าองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ที่เราดูแลคุมลูกน้องต่างๆ เราทำธุรกิจตรงนั้น เราก็เอาความรู้นี้ไปดันองค์กรไปช่วยองค์กร เราก็เอาความรู้นี้ไปดันคลังไม้789เราก็เอาความรู้นี้ไปดัน Daily Food เราเอาความรู้นี้มาทำครูบ๊อบบี้ที่จะยกระดับความรู้ของเราให้ถึงคนได้มากที่สุดบ๊อบบี้ไม่ได้ลงแค่ OTO 5.0 นะคะบ๊อบบี้ไปลง Speak to Sale ด้วย Speak to Sale ที่บ๊อบบี้เรียนมามันไม่ใช่แค่เอามาขายคอร์สขายอะไรมันไม่ได้แค่นั้นบ๊อบบี้เอาเทคนิคนี้ไปใช้ในการ present งานให้กับเจ้านาย เอาเทคนิคนี้ไปโน้มน้าวใจลูกน้อง เอาเทคนิคนี้ทำทุกอย่างมันคือแก่นจริง คุณมาเรียนก่อนว่ายุคนี้เขาไปไหนถึงไหนกันแล้ว ถ้าคนที่ยังไม่ได้ไปจุ่มตัวเหมือนบ๊อบบี้ไปจุ่มตัวมหาลัยอ่ะ ให้คุณมาลงเรียน OTO ก่อนให้คุณรู้แก่น แล้วหลังจากนั้นคุณจะแตกได้เป็นรากแก้วรากฝอยได้หมดเลย ขอให้คุณมาเรียน OTO ก่อน แล้วคุณจะมั่นใจว่าคุณทำธุรกิจอะไรก็สำเร็จในยุคนี้ที่เป็นออนไลน์ 100% แบบนี้ อย่าลังเลเลยค่ะ ถ้าคุณลังเลวันนี้ คุณจะเสียเงินไปอีกเป็นหลักแสนหลักล้านบ๊อบบี้ก็ไม่มั่นใจ ถ้าคุณตัดสินใจทำตอนนี้อย่างน้อยคุณได้ก้าวแล้วก้าวมาเถอะค่ะ OTO 5.0 แล้ว OTO 5.0 ไม่เท่านั้นนะคะ บางทีคุณทำ OTO ไปแล้วคุณเอ๊ะคุณไม่กล้าพูด คุณไม่สามารถปิดขายปิดอะไรได้บ๊อบบี้แนะนำอีกคอร์สหนึ่งที่บ๊อบบี้เอาตัวไปจุ่มอยู่ในนั้นละ คือคอร์ส Speak to Sale แน่นอนทุกคนจะบอกว่าเวลาเราขายเวลาเราพูดให้เขียนสคริปต์ก่อน แล้วทุกคนรู้ไหมล่ะว่าเขียนยังไง ถ้าคนไม่รู้ว่าเขียนสคริปต์ยังไง แล้วก็จะต้องเริ่มแบบไหน แล้วก็ต้องปรับขมวดยังไงให้คนซื้อได้ คอร์สนี้จบค่ะ Speak to Sale คุณมาเรียนตรงนี้ แล้วคุณเอาแก่นตรงนี้ แล้วคุณสามารถเอาไปต่อยอดอะไรต่างๆ ได้ในชีวิตคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นการ present งานให้กับลูกค้า การ present งานให้กับเจ้านาย การ present งานให้กับลูกน้อง หรือว่าการโน้มน้าวใจอะไรต่างๆ คุณสามารถปิดจบตรงนี้ได้ เพราะมันเป็นจิตวิทยาขั้นพื้นฐานจริงๆ สุดท้ายนี้บ๊อบบี้ก็ต้องขอบคุณทีมงานขอบคุณทั้งอาจารย์ A พี่ A พี่อ่านขอบคุณทุกอย่างของ iClass ที่ขมวดจบอะไรให้ทุกอย่างที่มอบความรู้ดีๆ ที่เข้ามาสร้างสรรค์ความรู้ดีๆ แบบนี้แบบสวยงามมากๆ แล้วก็ส่งต่อให้กับพวกเรา แล้วก็พวกเราก็ยินดีที่จะรับความรู้และข้อมูลดีๆ เข้าสู่เส้นเลือด แล้วก็ส่งต่อให้กับคนไทยทั้งประเทศเรา ถึงแม้เป็นเทียนเล่มเล็ก ๆ เราก็จะสามารถจุดให้เขาได้สว่างขึ้นบ้างเราก็ดีใจแล้ว